มา โอ้ยินดีต้อนรับสู่ การพากย์ของ ff312 Story พลังจิต EP 9 ยินดีด้วย เอาละ ฉันจะ ล้างแค้นไอตอนที่เจ้าพระเอก มันบังอาจมาจัดการมันบังอาจมาทรมานฉันใน EP 8 ฉันจะต้องจัดการมันให้ได้ แกต้องผ่านศพฉันไปให้ได้ไว้ไอ้หนู ใครหนูกัน พูดนี้อยากโดนหมัด ไอ้เจ้าพ่อมดนี่ไงต่อย หลับเอ้าไม่หลับ คืนบ้าง โจไม่ใช่โจไป นี่งั้นไข่ จับ แรง โอ้ จ้า แล้วแกจะทำอะไรฉัน ไม่ข้านะแก ยา หน่อยนะ แกบังอาจ ฉันจะใช้พลังนี้ เฮ้ยหนีก่อน โอ้ฉันจะใช้พลังจิต ไม้คาถา ตึง ฮ่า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  แข็งโป๊ก แต่ฉันยังไม่ตาย ฉัน เอาละ ฉันจะ สูบตัวเองดูสิว่าฉันยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า ชีวิตน่าจะไม่อยู่แล้วล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า เอ้ย แกทำอะไรเพื่อนฉันฮะ ก็ไม่เห็นหรือไง โอ้ยนะ
นี่เด็กเป็นเสีย
เจอพลังซุปเปอร์แมน
นี่
มันไง ยังไม่ตายอีกเหรอ หน่อยนะ ฉันจะใช้เวทมนต์ของพ่อมด โย้ยช่า
แดกไม่ให้เสียบให้พากันกิน่
แข็งคู แข็งคู่อย่างนี้ ไม่ฉันยังมี หวานที่เยอะพอ ตอนเราแข็งเราต้องใช้ความร้อน เราต้องใช้ความร้อน ความร้อน ทำอะไรไม่ได้เลย โอ้ยฉันแห้งแล้ว ตัวฉันแห้งแต่ฉัน ตัวประชาไม่ได้ ต้องใช้วัคซีน ฟื้นฟูภายใน3 วิ ซีนฟื้นฟู โอ้โห มันกระตุ้น มันกระตุ้นมา อยากกระตุ้น ปล่อยฟิตผมอะ โอเค ไว้ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น ตัวชา
ยัง
มันคือตัวชา ฉันรู้สึกว่าฉันตัวชา
โดนเงินอีกแล้ว ตัวหนึ่ง
นี่ไง นี่ฉีด ฉีดเต็มท้อง อ๋อฟื้นแล้วไอ้เจ้าหมอนั่นโอ้โห
ผู้ใดเอาแขเห็นเนาะ
โอเค
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปด แปดตา
เสร็จแล้ว
เออ
มันยังร้อนอยู่มันยังร้อน
เก้าพอดี
ดับ ดับดับดับเฮ้ยดับ ดับร้อนโอ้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 
แล้วพร้อมแล้วบ่
แต่จังลบไอ้พวกนี้ออกแล้ว
มันจะแขน
น่าจะร้อนน่าดูเลย
สั่นเนาะ แค่ทีนะ
เอาละฉันจะทั้งสองคนแล้ว
32ผมคือเงาแต่ว่า ตัว3เส้นน่ะเงาได้
โอ้แกอย่าลืม
ตัว รู้ได้ทางน่ะ
แกอย่าลืมว่าฉันไม่ตายง่ายๆฉันจะเผาแกแบบทั้งเป็นให้ดู อ้าวไม่โดน เผาแกแบบทั้งเป็น แต่ต้องทำให้มันสลบก่อน นี่ โอ้ไม่มันมีวัคซีน
ที่ก็เห็นแต่เกิด
ติด โยนทิ้ง
ไอ้เกียก็เกิด
โป๊ะ เข้า โป๊ะเข้านี่ไง เอาไม่ดับด้วยไอ้นี่ อึดมากใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวมันไปเถอะ
เดี๋ยวมันอึดว่ะมันอึด
บ่สร้างให้ดำให้ดำจมอย่างมึง
อย่างนี้ต้อง ดับ ดับบอกเลย หัวใจมันยังเต้นอยู่ แต่ว่ามันดับแล้ว ฉันจะจัดงานศพให้มัน
เก็บปลา ไว้
จัดงานศพแบบรวบๆให้มัน งานศพแบบรวบๆฉันจะจัดงานศพแบบรวบๆให้มันก่อน
เราจะไปหาปลานี่ไปเดี๋ยวเขามาใส่
แต่ว่าฉันยังอยู่
ของตัวโว้ย
ศาสนา อะไรก็ไม่รู้ ฉันจะเผาศพมัน
เขาไปก็จะมาได้กระโดดเลย
โอเค
ถ้าเขาเจ้าบ่ไปผู้อื่นเขาไปหน้า
เผาศพ
ไปหน้า
โอเค
ถ้าเขาบ่ลงอ่าง
งั้นฉันก็จะ
นี่แหละนะ
พ่นไฟใส่เชื้อเพลิงข้างล่าง
บอกแก้ลงเลย
เพราะว่ามีเนาะ
เผา
เรืออยู่บ่
เตอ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 โอเคฉันทำงานศพให้แกแล้ว แกอย่ามาตามรังควานฉันได้ไหม
นี่
เฮ้ย
เข้าไปอ่างนอผู้ใด
โอ้ คนอะไรวะพูดคนเดียวงานศพก็งานศพ
โอ้โหตกงานก็คือว่า
ก็ถือมองแล้ว
รวบๆโอ้ งานศพแบบรวบๆเฮ้
ดีแล้วบ่ไป ถ้าบ่ไปโอ้ผมเมื่อยซื่อ
ย เกือบ
ดีแล้วตัวไป
โอ้รู้สึกว่าไฟเนี่ยมันจะแรงมาก
เมื่อยซื่อ
แต่ปืนเนี่ยมันจะร้อนน่าดูเลยเนี่ย เอาปืนออกกัน โอเค
แต่เขาหูเก่งอยู่หรอกตัวหน่อย
แต่วันนี้ บอกไว้ก่อนเลยว่าเศษกระดูกมันน่าจะเป็นขี้เถ้าไปแล้ว ตอนนี้เหลือแต่กระดูกผิวหนังหายไปหมดแล้ว งานศพรวบ
มองนี้ว่ามันบกว่าอยู่น้ำอยู่แก่
ๆสมควรที่เป็นงานศพรวบๆเรียบร้อยงานศพ
ว่าจะปล่อยให้อื่นกันจ้ะ
อยู่กับขี้เถ้าแล้วงาน
มื้อหน้าพุ่นละ
ศพกลายเป็นขี้เถ้า เราต้องตรวจสอบก่อน
ไปดอกผู้อื่น
งานศพกลายเป็นขี้เถ้าแล้ว ส่วนศพที่เป็นกระดูกในตอนนี้ก็
ที่หามาตากแห้งไว้เอือกทอด หนึ่งนะ
ปล่อยมันทิ้งไว้แหละ
อ่าง
ฮ่าฮ่าฮ่า
ฮะ
ฉันนี่แหละ โอ้ทำไมปืนนี่มันสีแปลกๆลองแตะดู
โอ้มันคำเลยยั่งแล้วเนาะ ไม่อยู่แล้ว
แตะดูดิว้าย ไม่ฉันจะเผาฉันต้องเป็นแล้วฉันจะเผาตัวเองทั้งเป็นไม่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  มันติดคนอื่นด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวที่ฉันยังไม่ตายฉันจะใช้พลังจิต ตอนนี้กูกลายเป็นอะไรวะเนี่ยมนุษย์ดำ ดำปี
หัวหมูนะ
มนุษย์ดำปี ฉันดำปี โอ้ย โทษทีว่ามันเป็นแผนซ้อนแผน โป๊กเขาให้เลย
ฮะ
โป๊กนี่ไงแรงๆไม่ดับอีก
หยัง
มันเป็นแผนซ้อนแผน
เป็นหยัง
ฉันเอาร่างฉันเอาร่างก๊อปของฉันมาเผา
หัวกะมันสุก ฮ้อนเบือดดวน
ทั้งเป็นดีกว่า
จนมันเหลืองหมด
นี่ไงดับ อนาถ
กะว่ามันสุกมันเดียวหัวโดนเติบเดียว
รู้สึกว่า จะไม่ดับอย่างเดียวนะ โอเค ฉันจะจัดงานศพ
คนขาว
แบบรวบๆคืน
สุกกายมันสุกหมดแล้ว
ให้
เบิ่งเป็นปลาแดกบาดนี่
ถึงจะเป็นตัวฉันในอีก multiverse หนึ่ง
คักฮอดเกลือแดง ถ้าได้กลัว
แต่ฉันก็ต้องจัดงานศพให้ อันนี้เป็นโลงศพนะ
ไม่ใช่มันยังได้สูตรแต่มันยังสิกลัว
งานศพ
เกลือขาวมีแต่ได้สิ่งโลก เอามาขายหัวมาซื้อไปให้กู
โอเค วาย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  อันนี้เป็นตัวฉันอีก multiverse หนึ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันเผาทั้งเป็นมันเผาทั้งเป็นด้วย เผาทั้งเป็นเฮ้ยช่วยฉันก่อน เฮ้ยโอ้โห รู้สึกว่า EP นี้จะมั่วมากเลย แถมพระเอกยังไม่ได้ปรากฏตัวเลย EP นี้พระเอกยังไม่ได้ปรากฏตัวว้ายเอ้ยช่วยฉันด้วยดิ ฉันดิ้นทุรนทุราย ไม่ ฉันจะตายแล้ว เฮ้อ เราต้องใช้พลังแข็งโป๊ก แข็ง โอ้ ฉันจะดับทุกอย่าง ดับทุกอย่าง โอ้เออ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  ดับอนาถ ขอจบไป เพียงเท่านี้ละกันนะ โอเคไหม ขอจบไปเพียงแค่นี้ ลาก่อน